ก็สวัสดีครับผมวันเสาร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2565 นะครับก็เหมือนเดิมนะผมจะรีวิวส่งงานนะตัวนี้ก็ เป็นรถรุ่นใหม่นะครับ นี่เป็น Toyota Yaris Ativ นะครับผม 2022 นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บางแสนนะผมมาบริการนอกสถานที่นะ ก็เป็นงานเหมือนเดิมนะผมติดตั้งเพิ่มชุดพับกระจกมองข้างไฟฟ้านะผมเลยก็พับออโต้ให้เรียบร้อยเลยนะ ล็อกรถปลดล็อกรถนะตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะเห็นลูกค้าถามเข้ามาเยอะนะครับก็จะรีวิวให้ชมนะครับ นี่ก็ล็อกรถเหมือนเดิมปกติทั่วไปนะครับ จบก็พับเก็บให้เลย เชื่อม ปลดล็อกนะจบก็กางออกนะครับ ระบบไฟก็เหมือนเดิมปกตินะครับไม่ฟ้องไม่โชว์นะครับ โอเคสวิตช์ ที่บอกว่าเป็นสวิตช์ตรงรุ่นนะครับนี่นะครับผมเป็นสวิตช์ตรงรุ่นแน่นอนนะครับ นี่ก็กดพับนะ ซ้ายพับขวาพับ โอเคนะครับผม อันนี้ก็สวิตช์เดิมนะครับ นี่ก็ล็อก ที่ตรงนี้ก็ทำงานได้เหมือนกันหมดนะครับพับออโต้ ก็มีตัวระบบปิดนะครับปิดออโต้ด้วยนะครับนี่กดปั๊บนะครับ ระบบพับออโต้มันก็จะไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับระบบปิดพับออโต้นะเป็นสวิตช์ตรงรุ่นทำงานเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ ถ้าจะให้ระบบออโต้ทำงานก็ กดไว้ตรงกลางนะครับ นี่นะครับผมก็ เรียบร้อยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับผม VG กระจกไฟฟ้าของช่างก๊อฟชลบุรีนะมาบริการให้เหมือนเดิมเลยนี่ครับผมขอบคุณครับ